สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ นุ่นอยู่โคราชนะคะ ตอนนี้อยู่กับหมาสามตัวนะคะ งงเลยค่ะ เปลี่ยนที่ใหม่ อย่าใจมันสงสัยข้างหน้ามันมีอะไรเนาะ เปลี่ยนที่ใหม่มันเป็นยังไงมั่งอย่าใจ เป็นไงมั่งอ่ะอืม ไปทำงานกันหมดแล้ว ฝนตกนะคะฝนตกทุกวันเลยเพิ่งจะหยุดไปเมื่อกี้นี่ ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วไปทำงานกันหมดแล้ว เลยนุ่นกับหมาสามตัว อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ อุ้ยเป็นไงโซดา ยายใจ ไหนประกาศเสร็จอยู่ไหน เปลี่ยนที่ใหม่ เปิดประตูโอ้โหพี่โน่ออกไปข้างนอกแป๊บเดียว ว่าไง ฮะ อยากจะพูดอะไรโอ้อยากออกข้างนอกอีก อยู่ในบ้านก็พอแล้ว พอแล้ว <laughs> พอแล้วอยู่ในบ้านก็พอแล้ว แล้วมาหมาสามตัว ใช่ไหมคะ หยอกเล่นกันไง เป็นไง ชอบไหม รักกัน รักมากๆด้วยใช่ปะ ว่าไงต้องการอะไร โซดา โซดามันช่างพูด พูดเก่ง อยากพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ต้องไปไหนเลยไปไหนไม่ได้ อยู่นี่แหละ อืม อยู่เป็นนะ รัก มันชอบให้โอ้มเหมือนตัวเนี้ยแต่แก่มากแล้ว ใช่ไหมคะโซดา บ๊ายบายหน่อยเลยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายคิดถึงนะบ๊ายบาย